ณ สำนักสงฆ์เทศรังสีแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศทยอยเดินทางมาร่วมบุญกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถเทศรังสีอนุสรณ์ในวันศุกร์ที่ แปด และวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์อุทัยชานุตโม หรือหลวงปู่ติ๊กเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
สิบบาทสร้างได้ทุกโบสถ์ซึ่งในปีนี้
ควบคุมการสร้างโดยพระสมัยกตธรรมโม หรือหลวงตาแดง เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เทศรังสีแก่งคอยแห่งนี้ ความพิเศษของปีนี้คือ การที่มีหลายฝ่ายหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในด้านต่างๆ ทั้งการต้อนรับ อำนวยความสะดวก ทำโรงทานกลาง แล้วยังมีโรงทานต่างๆ เดินทางมาออกร้านกันอย่างคับคั่ง สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก เย็นวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา สาธุชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนา จากนั้นพระเถรานุเถระเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมบุญ
ได้ศึกษาได้ยิน เราเอาใจของเรา นั่งสมาธิไปพร้อม ธรรมะที่ครูบาอาจารย์ พูดให้เราฟังนั้นมันจะไหลซึมเข้าไป
เช้าวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญใส่บาตร และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ และในเวลา เก้านาฬิกา เป็นพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถเทศรังสีอนุสรณ์ พระสงฆ์ให้ศีลแก่ญาติโยม เจ้าภาพเป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และบริวารกฐิน พระสงฆ์ทำพิธีอุปโลกกฐิน จากนั้นหลวงปู่ติ๊กบรรยายธรรมสั้นๆ
หน้าที่ของพระคืออะไร ศึกษาพระธรรมพระวินัย ปฏิบัติตน บิณฑบาตปัดกวาดเช็ดถู ลงพระปาติโมกข์รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือหน้าที่ของพระ
พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี การทำบุญกฐินเป็นมหากุศลที่มีอานิสงส์สูงสุด ผู้ที่ได้ร่วมบุญจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสุข ความเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนไม่ขาดแคลน สำหรับอานิสงส์ของการสร้างอุโบสถ ถือเป็นการสร้างศาสนสถานที่สำคัญ ใช้ประกอบศาสนกิจต่างๆของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ผลบุญจากการสร้างอุโบสถจะช่วยให้ผู้ร่วมบุญมีความมั่นคงในชีวิต เสริมสร้างบารมี และได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาในทุกภพทุกชาติ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมมหาบุญ สมทบทุนสร้างอุโบสถเทศรังสีอนุสรณ์ ณ สำนักสงฆ์เทศรังสีแก่งคอย เพราะศรัทธาและบุญกุศลจากทุกท่าน จะช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป